สวัสดีค่ะ มาพบกันที่ part สามนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาคุณแม่มาฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ขึ้นไปเลยค่ะทุกคน เดินขึ้นไปเลยนะคะ เดินไปเลยค่ะ เดินตามลูกศรเลยนะคะทุกคน มาตรงนี้นะคะ เข้าไปเลยค่ะ เดินตามมาเลยค่ะทุกคน ตามมาเลย เดินไปเลยนะคะ ตามลูกศรเลย มีลูกศรข้างล่างด้วยนะคะ ก็เดินตามลูกศรไปเลยนะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะ เดินตรงชิดๆนะคะ เดินชิดๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีรถมานะคะ เพราะว่าเขาจอดที่ลานจอดรถนะคะ ก็เดินมาเลยนะคะ เดินตรงนี้เลยนะคะ ชิดๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถมาก็บอกไปแล้วนะ เดินตามลูกศรตรงไปเลย เดินไปเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นป้ายนะคะ เข้ามาเลยค่ะ เลี้ยวตรงนี้นะคะ มีเก้าอี้นั่งรอด้วยนะคะ เดินไปเลย เข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็นั่งรอคุณแม่อยู่นะคะ คุณแม่ก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เด็กเข้าค่ะ อืม เสียใจนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลานะคะสักบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็รอคุณแม่ฉีดวัคซีนเสร็จนะคะ รอสักครู่นะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ทุกคนนั่งรอฉีดวัคซีนนะคะ เป็นวัคซีนแอสตรานะคะ อันนี้คุณแม่ถ่ายมาให้นะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็มารับแล้วนะคะ เดินเข้าไปในห้างเลยค่ะ จะได้เข้าไปห้องน้ำนะคะ จะได้ไปล้างมือ สามสิบหกจุดสาม ครับ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็รอคุณแม่นะคะ เดินไปเลย อย่าลืมกดเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ อู้ อันนี้นะคะก็เป็นป้าย กดเจลแอลกอฮอล์เลยนะคะ เหยียบมันไม่ค่อยได้ค่ะ ลองเหยียบอีกทีนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน เดินไปเลย ตอนนี้นะคะก็รอคุณแม่กดเงินเสร็จนะคะ รอต่อไป ยู เดี๋ยวว้าไปตอนที่อยู่นอกกับน้องหมี ตอนนี้นะคะก็มาถ่ายรูปกับน้องหมีกันค่ะ น้องหมีน่ารักมากนะคะ น้องหมีใส่แมสด้วย เดี๋ยวเรานะคะก็กำลังจะไปเข้าห้องน้ำกัน ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าห้องน้ำแล้วนะคะ เดินเข้าไปในห้องน้ำเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน ตามมาเลยตามมาเลยยูเดินตามมาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้อะไรไม่รู้นะคะ ไม่รู้จริงๆค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นตู้กดน้ำว้าว แต่ว่าเราไม่ได้กดนะคะ เพราะว่าเราไม่หิวน้ำนะคะ แต่เราปวดฉี่ ก็เข้าไปในห้องน้ำเลยนะคะ เข้าไปเลย เข้าห้องน้ำผู้หญิงนะคะ อย่าไปเผลอเข้าห้องน้ำผู้ชายเชียวล่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ นี่นี่วูแมน ตอนนี้นะคะน้องปันก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาล้างมือกันนะคะ กดสบู่ด้วยนะ แล้วก็ดึงกระดาษทิชชู่ออกมาเลยค่ะ กระดาษทิชชู่ใหญ่มาก ทิ้งไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องปันก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ ลงบันไดเลื่อนไปเลยค่ะ นี่เดินไม่ใช่เดินค่ะ ลงไปเลยอย่าเข้ามาอุ้งทำมามาอุ้ง ก็ลงไปเลยนะคะ เดินเดินเดินลงไปนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคน โอเค ลงมาแล้ว โอเคค่ะ ลงมาเลย แล้วน้องปันนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มนะคะ จะได้ป้องกันการติดเชื้อโควิดนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดเลยกดเลย